คุณผู้ชมครับนี่คือรายการหมุนตามโลก วันนี้เราจะไปแตะเรื่องของ intercultural change หรือการหล่อหลอมทางวัฒนธรรม จากสังคมหลากหลายของทั่วโลกนะครับ ต้องบอกว่าโลกาภิวัตน์กับการแข่งขันนั้นมันมีนัยยะความสัมพันธ์กันยังไง วันนี้แขกรับเชิญของเราแน่นอนครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาพวิวัฒน์จะพูดคุยกันในเรื่องนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเรื่องของ intercultural change เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้มอง แต่มีนัยยะสำคัญยังไงที่อาจารย์อยากจะหยิบยกขึ้นมาเรื่องของ ที่มันเกี่ยวเนื่องกับ globalization เรื่องของโลกาภิวัตน์ก็อาจารย์
โลกาภิวัตน์นั้นมันหมายถึงการแผ่ไปสู่ทุกจุดของโลก
ครับ ครับ
และผลของการแผ่ outcome ก็คือ borderless world กระบวนการแผ่เนี่ยมันแผ่ทั้งสามมิติ
ครับ
แผ่ในทางการเมือง
ครับ
ก็นำไปสู่เรื่องของ human right เรื่องของประชาธิปไตยเสรีนิยม
ครับ
แผ่ในทางเศรษฐกิจก็จะทำให้การค้าระหว่างการขยายตัวมากขึ้นนะแต่ไอตัวที่แผ่การทำให้เกิดการท่องเที่ยว พวกเราเดินทางไปทั่วทุกจุดของโลกเลยมีคนพอไปปั๊บมันแผ่ระบบคิด แผ่ไลฟ์สไตล์แผ่ค่านิยมก็เป็น cultural globalization พอ cultural globalization นะครับ
ครับ
มันก็จะนำไปสู่ผลนะที่น่าสนใจอยู่ 2 ประเด็น
ครับ
ประเด็นหนึ่งนะฮะผมเรียกว่าเป็นลักษณะของผลของวัฒนธรรมที่อยู่รวมกันในประเทศแต่ไม่ผสมกัน
ครับ
กับอีกประเภทหนึ่งออกมาเป็น hodgepodge ก็คือผสมกันดูไม่ออกว่าวัฒนธรรม ใช่ก็ใช่ เพราะฉะนั้นผลของโลกาภิวัตน์
ครับ
ที่ทำให้เกิดผสมไม่ใช่ผสม แต่มีวัฒนธรรมเตียงกัน
ครับ
ใช่หรือไม่ครับ ดูเรื่องอาหารเลย
เออ
ใช่ไหมครับวันนี้
เออ
สมัยก่อนเมื่อ 20-30 ปีแล้ว เรากินอาหารจีนอาหารไทย
เออ ครับ
วันนี้ในเมืองไทย อาหารจีน
เออ
อาหารไทย
เออ
อาหารญี่ปุ่น อาหารแขก
อืม
อาหาร อะไรเวียดนามเพราะฉะนั้นเห็นนะครับพฤติกรรมพวกเราเปลี่ยนเลย
เออ อืม
ร้านอาหารบางแห่งเจ๊งเพราะอะไรครับ เพราะว่าเคยกินร้านนี้เรามีทางเลือกออกมาเยอะเลย
เออเป็นวิวัฒนาการทั้งหมด
วัฒนธรรมก็มีกาแฟสตาร์บัค
ครับ
ก็มีกาแฟอีกหลายแบบ พอหลายแบบมันก็เรียงเรียงกัน แต่ยังไม่ได้ผสมกันนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คืออันแรก นะฮะที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะ
ครับ
multiculture อยู่ด้วยกัน
เป็นพหุแต่ไม่ได้ผสมกัน
เป็นผสม
นะ
ตอนนี้ มาผสมกันละ
ตอนนี้ไปเราอินเตอร์แล้ว
อินเตอร์ จริง ๆ สถานการณ์นี้เคยเกิดมาเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว
ครับ
มาโคโปโลเป็นตัวนำในเรื่องของ
อย่างนั้นเหรอฮะ
มาโคโปโลไปที่ประเทศจีนถ้าผมจำไม่ผิดนะ10 กว่าปี
ครับ
พอเดินทางกลับโชคดีที่เขาติดคุก เพราะถ้าเขาไม่ติดคุกเราจะไม่รู้เขา
อืม อืม
พอเขาติดคุกปั๊บเนี่ยนะฮะเขาก็เล่าเรื่องเที่ยวเมืองจีนให้กับคนในคุก
อืม
คนในคุกคนหนึ่งเป็นนักเขียน
ครับ
ก็แค่เขียนบรรยายบรรยาย ก็เลยทำให้โลกรู้ว่าโอ้มีคนทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่ามาโคโปโลหลอกก็เปล่าว่า
อืม
คนก็ไปในหนังก็มีไปเช็คเลยว่าที่เขาแต่เราตนจริงไหมซึ่งออกมาจริง มาโคโลไปเมืองจีนนำเอาวัฒนธรรมการกินของจีนมา
อ่า East Meets West ไงอาจารย์นะ
ก็เกิด East Meets West เลย
เออ
พอ East Meets West เนี่ยอธิบายได้ง่ายเลยนะครับก็เหมือนกับว่าอะไรครับมาโคโปโรนะฮะ
เออ ครับ เออ
นำมาซึ่งตะวันออกพบตะวันตก
ครับ
เพราะฉะนั้นพอตะวันออกตะวันตก ปรากฏการณ์ในนี้อธิบายว่าทำไมอาหารอิตาเลียน
เออ
ถึงแพร่หลายไปทั่วโลก
ครับ
เพราะคนตะวันตกก็กิน
เออ
ตะวันออกเวลาไปต่างประเทศ
เออ
มันก็กิน
ครับ
เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวกับไอ้พวกนี้
มันคล้ายคลึงกัน
มันคล้ายคลึงกันคือส่วนของชีวิตเขาครับเพราะฉะนั้นอิตาเลียนก็กลายเป็นอาหารที่เรียกว่ายอดฮิตที่สุดของโลกเลยครับ
เออ เออ เออ
ทีนี้ วันนี้เราก็มาเข้าสู่โลกาภิวัตน์ยุคที่
ครับ ครับ
2นะยุคที่2นี่เกิด hotpot แล้ว
เออ
ก็เกิด East Meets West แล้วไม่ใช่ West เปล่านะ
อืม
East Meets West แล้วยัง South Meets North
เออ
พอออกมาเป็นแบบนี้ก็เกิดปรากฏการณ์ที่ออกมาได้หลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คืออาหาร เห็นไหมครับพอออกมาเป็นแบบนี้ครับก็เกิด East Meets West ใครจะเชื่อ กินส้มตำยังมีแครอทเลย
เออ
แครอทเป็นของฝรั่งใช่ไหม
ครับ
พอออกมาเป็นแบบนี้ก็เกิดผสมผสานนะฮะ
ครับ
ซึ่งในอนาคตคนจะจดแล้วไม่ทันเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันก็เกิดปรากฏการณ์และยุคนี้เป็นปรากฏการณ์ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
ครับ
เพราะว่าไอ้โลกาภิวัตน์มันแผ่
อืม
พอแผ่ปั๊บคุณจะเห็นปรากฏการณ์ของการผสมผสานร้านอาหารพวกนี้กำลังขยายตัวหมดเลยพอออกมาเป็นแบบนี้ท่านเห็นได้ยังครับ โลกวันนี้ร้านอาหารประเภทใหม่ๆกำลังรุ่งเรือง
อืม
ประเภทเก่าๆ
ต้องปรับตัวหมด
ขายไม่ออกแล้วเพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนนะฮะเกิดสิ่งที่เขาเรียก
อืม อืม
hotpot ก็คือผสมกันไปทั้งหมด
อืมครับตอนนี้สักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาฟังบทสรุปกับท่านอาจารย์สมชายช่วงนี้ไปติดตาม SME Tips กับคุณวิกรมกรมดิษฐ์ครับ
ความรักคือหน้าที่ เรามีความรัก เกิดขึ้นเมื่อไหร่ อันนั้นนะครับก็คือสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้ว วันนี้ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่า รักด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์อันนั้นคือความสุข อันนั้นคือสิ่งที่สร้างสรรค์ ยกตัวอย่างครับสมมติว่าเราอยู่ในออฟฟิศในการทำงานของเรา เรามีความรักลูกน้อง ความรักผู้ร่วมงาน ความรักลูกค้าความเอื้ออาทรคนในสังคม ทุกท่านเชื่อไหมครับว่า เราจะมีสวรรค์อยู่ในอกของเรา เราจะไปที่ไหนเราจะทำอะไร เราก็จะมีความสุขความสุขนะครับคือพลัง เพราะมันมาจากความรักนั่นเองผมเชื่อนะครับว่าวันนี้โลกอยู่ได้เพราะความรัก และถ้าทุกคนมองว่า ความรักคือหน้าที่ที่เราควรจะต้องทำให้กับสังคมให้กับครอบครัว ให้กับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างเรา โลกก็จะมีแต่สันติสุขโลกก็จะมีแต่ความเจริญเราก็จะประสบความสำเร็จเราก็จะมีความสุขนั่นเองครับ
ช่วงนี้ไปฟังบทสรุปการหล่อหลอมพฤติกรรมทางวัฒนธรรมนะครับหรือ intercultural change กันต่อครับอาจารย์สมชัยรวมถึงบทสรุปที่น่าฟังด้วยครับเชิญอาจารย์นะ
การหล่อหลอมอันนี้นะฮะมันอธิบายเลยว่าการปรับตัวนะฮะจะนำไปสู่ปรากฏการณ์อันหนึ่งซึ่งกำลังดังในทั่วโลก
ครับ ครับ ครับ
Creative Economy
อืม
นะทำไมมาเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 10 กว่าปี
อืมอืม
Creative Economy หมายถึง Innovation
อืม
ถ้า Innovation นะส่วนหนึ่งของ Creative Economy จะมาจากเรื่องของ IT แต่สำคัญที่สุดอันหนึ่งมาจาก culture
ครับ
เพราะฉะนั้น creative economy นะฮะก็นำไปทำให้ความยิ่งใหญ่ให้กับอะไรครับให้กับทางเกาหลี
ครับ
แด่จำกึง
อืม
หนังเรื่องแด่จำกึงเป็น creative economy ทำให้ขายได้นั่นหมายความว่า culture ขายได้นะครับ
อ่า
พอ culture ขายได้ปั๊บการผสมผสานนี้จะทำให้ความเสียเปรียบกับความได้เปรียบนี้ลดน้อยลงไป
อ่า
วันนี้เราจะต้องพยายามพัฒนาอะไรใหม่ๆ
อืม
นะถ้าทำเป็นด้านดีไซน์ผสมผสานได้แต่ต้องมีอะไรใหม่ๆเป็นการผสมระหว่างความเป็นไทยซึ่งขายได้แล้วบวกกับความเป็น
ครับ
ประเทศนั้น
ครับ
ผสมผสานเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าร้านอาหารจำนวนเยอะประเภทที่หล่อหลอมตรงนี้ได้ขายดีประเภทที่ขายตัวเก่าชักขายไม่ออกแล้วนะครับเพราะว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงการพัฒนาและ Creative Economy ส่วนนี้ก็คือขาย culture ใหม่ๆผสมผสานออกมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็น intercultural ถ้าอันนี้เองครับจะเป็นทางออกสำหรับทุกคนได้
อืมนะครับคือ Creative Economy เป็นเรื่องที่สำคัญที่เป็นการขายวัฒนธรรมและวัฒนธรรมนั้นมาประยุกต์ ใส่ลงไปในอาหารก็ดีหรือว่าในเรื่องของอุตสาหกรรม ภาพยนตร์อย่างที่อาจารย์พูดเรื่องของนี้เป็นเรื่องที่จะต้องปรับตัวกันอย่างชัดเจนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการและเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทีเดียวนะครับ และขออนุญาตลาไปช่วงนี้พร้อมกับท่านอาจารย์สมชายภัคภัยวัฒน์แต่ช่วงหน้าครับช่วงของหมุนตามธรรมกับพระอาจารย์วอรออยู่แล้วครับสวัสดีครับ
คนไทยนิยมถวายสังฆทานมากเป็นอันดับต้นๆทำไมคนจึงชอบถวายสังฆทาน ก็เพราะว่าเรามีความเชื่อกันว่าสังฆทานนั้นได้บุญมากทำไมจึงได้บุญมากก็คงต้องย้อนกลับไปเล่าในสมัยพุทธกาล กล่าวกันว่าในครั้งพุทธกาลนั้นพระพุทธมารดา มีพระประสงค์อยากจะถวายจีวรแก่พระพุทธองค์ แต่เมื่อน้อมจีวรไปถวายแล้วพระองค์ไม่รับ พระพุทธมารดาจึงน้อมถวายแก่พระสารีบุตรพระอานนท์ ตลอดจนถึงพระมหาเถระทั้งหลายก็ไม่มีรูปไหนรับสุดท้ายจึงได้น้อมไปถวายแก่พระบวชใหม่รูปหนึ่ง พระบวชใหม่รูปนั้นรับพระพุทธองค์ทรงอนุโมทนาสาธุการอย่างสูงยิ่งว่านี่แหละเป็นยอดแห่งบุญ และนี่แหละก็คือต้นกำเนิดของการถวายสังฆทาน ทำไมการถวายสังฆทานซึ่งแปลว่าทานที่ถวายแก่สงฆ์ ไม่เจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง จึงมีบุญมาก พูดอีกอย่างหนึ่งว่าที่สังฆทานได้บุญมากเพราะเป็นการฝึกสละความเห็นแก่ตัวโดยตรง เมื่อคนไม่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ส่วนรวม แม้บุคคลที่เป็นปัจเจกจะล่วงลับดับขันไปแต่ส่วนรวมก็ยังอยู่ได้ นี่แหละคือต้นกำเนิดของจิตสำนึกสาธารณะที่แท้จริงในทางพระพุทธศาสนาย้ำชัดๆว่าสังฆทานต้องการให้เราสละความเห็นแก่ตัว พูดให้จำง่ายก็ว่าส่วนไหนๆก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าส่วนรวม